แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย ไข่จิงโจ้ <laughs> รูทที่เราจะไปเดินนี่ก็คือยาวหลายกิโลเลย เดินผ่านสุสานด้วย เป็นจุดที่เราสามารถจะมองเห็นวาฬหลังค่อมได้ด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ worldyssey บันทึกเดินทางของเด็กติดเกม และตอนนี้เราอยู่กันที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย คือจริงๆเรามาถึงซิดนีย์ได้ สาม วันแล้วนะ แต่ว่ามัวแต่จัดการธุระนู่นนั่นนี่อยู่ ก็เลยยังไม่ได้เริ่มเที่ยวจริงจังกันสักที ตอนแรกตั้งใจว่า week เนี้ยจะแบบสมัครงานให้เรียบร้อยแล้วก็เน้นพักผ่อนนะ แต่ สาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เดินทางไปหลายที่แล้ว ทั้งแบบเพื่อนพาไปแล้วก็ไปเองด้วยนะ ถึงจะไม่ได้ลงไปเที่ยวจริงจังนะ แต่มันเห็นบรรยากาศบ้านเมืองไปเยอะแล้วอ่ะ ก็เลยกลัวว่าถ้าเริ่มเที่ยวช้าเนี่ยบรรยากาศมันจะแบบไม่สดใหม่แล้ว เราก็เลยจะเริ่มทริปกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ โดยแผนเที่ยวของเรามีทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน สาม วันแรกเราจะเที่ยวคนเดียวก่อน แต่วันที่สี่เนี่ยวันอาทิตย์เราจะมีเพื่อนอีก สาม คน ซึ่งอยู่ที่ซิดนีย์เนี่ยจะมาแจมด้วย เขาว่างกันแค่วันอาทิตย์จริงๆ ก่อนเริ่มเที่ยวกันเรามาบีบคร่าวๆเกี่ยวกับออสเตรเลียก่อนนะ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ หก ของโลกนะครับ มีลักษณะเป็นเกาะ จริงๆแล้วเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยคือเกาะกรีนแลนด์นะ แต่ถ้าไม่นับออสเตรเลียเป็นผืนทวีปเนี่ย ออสเตรเลียก็จะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดแทน ถึงจะใหญ่มากแต่พื้นที่หนึ่งในสามเนี่ยเป็นทะเลทรายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีฝนตก เราก็เลยมักจะเห็นว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ตามชายฝั่งแทนนะ ชนพื้นเมืองคือชาวอบอริจิน แต่ภายหลังถูกปกครองโดยอังกฤษ เราก็จะเห็นว่าที่ธงของออสเตรเลียเนี่ยจะมีธงยูเนียนแจ็คของสหราชอาณาจักรอยู่มุมบนด้วย คนอังกฤษก็เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ เราก็เลยมีภาพจำว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นเมืองฝรั่ง แต่ปัจจุบันออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลก มีชนชาติอื่นอยู่เยอะมาก คนไทยก็เยอะมากเช่นกัน ถึงขั้นมีไทยทาวน์ในซิดนีย์เลยอะ ซิดนีย์นะครับ เป็นเมืองที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อกันดี แต่ซิดนีย์เนี่ยไม่ใช่เมืองหลวงของออสเตรเลียอย่างที่หลายคนรวมถึงตัวเราเมื่อก่อนได้เข้าใจ เมืองหลวงของออสเตรเลียก็คือแคนเบอร์รานะครับ ส่วนซิดนีย์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์ แต่เหตุที่ซิดนีย์ค่อนข้างดังเนี่ยก็เพราะว่าซิดนีย์เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศนะ แล้วก็เคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยในด้านของประชากร แต่เห็นว่าตอนนี้โดนเมลเบิร์นแซงไปเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลประมาณนี้กันก่อนแล้วกัน เริ่มออกเที่ยวกันดีกว่า ไปเปิด map ใหม่กันเลย อากาศวันนี้เย็นสบายนะครับ มีแดดอุ่นๆ แต่ไม่รู้ตอนกลางวันจะร้อนไหมนะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยร้อนเหงื่อโชกมาก แถมมีฝนตกอีกด้วย ก็หวังว่าวันนี้จะไม่ตกนะครับ เพราะว่าโปรแกรมของเราเนี่ยจะมีไปเดินเลียบชายฝั่งทะเลด้วยนะ เป็นไฮไลท์ของวันนี้ ฤดูที่ออสเตรเลียเนี่ยจะไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับ คือมีสี่ฤดูเหมือนกัน แต่ช่วงเวลาเนี่ยจะต่างกัน อย่างตอนนี้เรามาเดือนสิงหานะครับ ก็จะเป็นปลายฤดูหนาว ต้นฤดูสปริงของเขา ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สถานีรถไฟนะครับผม การเดินทางในเมืองเนี่ยเราจะใช้บัตรที่เรียกว่า Opal Card นะ สามารถซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าร้านที่มีตาสัญลักษณ์ของเขาอยู่นะ ก็จะได้ราคาถูกกว่าตั๋วซิงเกิลนิดหน่อย มีส่วนลดช่วง off-peak แล้วก็ส่วนลด transfer ด้วย สามารถเติมเงินเองได้ที่ตู้นะครับ หรือว่าจะลิงก์กับบัตรบนแอปก็ได้ สำหรับจุดหมายแรกของเรานะครับ เราจะไปลงที่สถานี Newtown ย่านเมืองเก่า โปรแกรมแรกของเรา ไปหาอะไรกินกัน มาถึงแล้วนะครับผม ร้านแรกของเราวันนี้ Black Star Pastry มื้อแรกไม่กินข้าวนะ จะมากินเค้ก <laughs> เค้กที่เนี่ยเขาดังมาก หมดเร็วมากด้วยนะ ก็เลยต้องแซงคิวมื้อเช้ามากินของหวานก่อน มันเป็นร้านในย่านที่ดังเรื่องเค้กสตรอเบอรี่แตงโมนะครับผม ก็จะมีพายอัลมอนด์สองชั้น ตามด้วยชั้นครีม แตงโม ตามบนมีกลีบกุหลาบแห้ง สตรอเบอรี่ กับถั่วพิสตาชิโอ ได้ยินว่าเขาใช้น้ำเชื่อมกลิ่นกุหลาบด้วยนะ มันหอม หวาน แต่กลิ่นกุหลาบที่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จริงๆ นอกจากเมนูเนี้ยเขายังมีอีกหลายเมนูเลยนะ แล้วหน้าตาก็ดูน่าทานมาก ดู create มากเลย เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าน่าจะได้ทานอีก เพราะอนาคตเราน่าจะอยู่เมืองนี้อีกยาว ตอนนี้เราอยู่ในร้าน Brewtown Newtown นะครับผม มื้อเช้าของเรา ตอนแรกเราก็ตั้งใจจะทานของคาวเป็นมื้อเช้าแหละ แต่เราเห็นเมนูนึงเขาน่าสนใจมากเลยอ่ะเขาเรียกว่าโครนัทนะครับผม เป็นโดนัทที่ใช้แป้งครัวซองในการทำอ่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้แบบประหยัดค่ากินเท่าไหร่นะ เพราะว่าโปรแกรมที่เราจะไปชายหาดช่วงบ่ายเนี่ย route ที่เราจะไปเดินนี่ก็คือยาวหลายกิโลเลย เติมพลังกันสักหน่อย ตอนนี้เราอยู่ Paddy Market นะครับ ย่าน Haymarket ชั้นล่างสุดของ Market City พอดีว่าแวะมาทำธุระแถว Central Station นะ ก็เลยแวะเข้ามาดูซะหน่อย เป็นตลาดที่คนนิยมมาซื้อของฝากกันนะครับผม มีหมดเลยแบบบูมแมลง จิงโจ้ โคอาล่า ขายของอย่างอื่นด้วยนะ อย่างเสื้อผ้า ของใช้อิเล็กทรอนิกส์ รองเท้า กระเป๋า แต่ดูทรงของปลอมน่าจะเยอะนะ <laughs> อีกด้านหนึ่งเขามีของสดขายด้วยนะ ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ แล้วก็ซีฟู้ด เชดมีโลลิงนะครับ ดาบของคีโตะ มีคีเบตด้วย ถึงสีจะปลอมไปหน่อย <laughs> ไข่จิงโจ้ <laughs> มันแข็งมาก อันนี้พ่อเคยซื้อมาฝากตอนเขามาออสเตรเลียด้วยนะ มาซื้อที่นี่หรือเปล่านะ เพราะว่าของฝากที่ซื้อมา มีอยู่ในร้านนี้เกือบหมดเลย เดี๋ยวเราจะแวบขึ้นไปดูข้างบน Market City ซะหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงแล้วนะครับ Bondi Beach เอ หาดทรายสีขาวรูปพระจันทร์เสี้ยวเนาะ เป็นหนึ่งในหาดที่สวยที่สุดของเมืองนะ แล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับนักโต้คลื่นด้วย เห็นอากาศหนาวแบบนี้คนอยู่ในน้ำเพียบเลย ข้างๆนี่เขามีโรงเรียนสอนโต้คลื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาลองดู หาดสวยนะ ทรายก็เป็นสีขาว เดินนี่นุ่มมาก เราชอบสีน้ำทะเลเขามากเลยอะแต่คลื่นแรงจริงเออเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงชอบมาโต้คลื่นที่นี่ ติดกับหาด bondi นะก็จะมี Bondi Iceberg นะครับผมเป็นสระว่ายน้ำติดทะเลเลย ตอนนี้เราอยู่บนหาดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปไปอย่างทางเดินเลียบชายหาดนะครับผมซึ่งจะพาเราเลาะไปเรื่อยๆนะจนถึงหาดอื่นได้อีก เขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณสามชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเดินไปได้ไกลที่สุดถึงตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ Mackenzie Point ใช่ปะนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะแต่ Google Map มาบอกว่าใกล้ๆตรงนี้ คิดว่าน่าจะหมายถึงจุดชมวิวตรงนั้นอะเขาบอกว่าเป็นจุดที่เราสามารถจะมองเห็นวาฬหลังค่อมได้ด้วยนะ ช่วงพฤษภาถึงพฤศจิกา แต่เราไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ถ้าเห็นก็อาจจะโชคดีไปแล้ววันนี้ อ่า นี่ไงเขามีบอกอยู่ตรงนี้ เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นวาฬได้นะครับผม เหมือนจะมี Humpback Whale แล้วก็ Southern Right Whale Southern Right Whale นี่ภาษาไทยคืออะไรวะ ถึงแล้วนะครับ หาด coogee มาถึงก่อนห้าโมงครึ่งนะ ตอนแรกกะไว้ว่าหกโมง เราเดินไปทั้งหมด สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก้าวนะ เส้นที่เราเดินมันเป็น Bondi to Coogee Walk นะครับผม ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นเส้นเดียวต่อกันยาวๆเลยแต่ว่า <laughs> มันไม่ใช่ มันมีทางตันบ้างทางแยกบ้างอะไรอย่างนี้ เราก็พยายามเดินเลาะๆมานะ แต่บางทีก็ต้องเดินย้อนกลับไปเพราะว่าเดินไปต่อไม่ได้บรรยากาศดีมากเราชอบ ฟังเสียงคลื่น ลมเย็นสบาย เห็นความสวยงามของโขดหิน เดินผ่านสุสานด้วย เราเห็นมีคนวางรูปแล้วก็ดอกไม้ตามจุดต่างๆ ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ามีพอสมควรเลย เพลินดีครับ ได้เห็นกิจวัตรประจำวันของคนที่นี่ด้วยนะ แบบมาเดินเล่นมาออกกำลังกายเล่นกีฬา พาหมามาเดินเล่นงี้ แนะนำมาให้มาเดินหน่อยเนาะ บรรยากาศดีจริง แต่ <laughs> ไม่ต้องเดินตั้งแต่ Bondi มาถึง coogee เหมือนเราก็ได้นะ <laughs> มันไกลเกิน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะครับผม ตอนแรกกะว่าถ้ามาถึงเร็วและยังไม่มืดเนี่ย เราจะพาเดินเล่นในเมืองอีกสักหน่อยนึง เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน เราจะเน้นเที่ยวในเมืองกัน แล้วเจอกันพรุ่งนี้